สาม ข้อเสียของ ไอ เอฟ ที่หลายคนอาจมองข้าม เดี๋ยววันนี้โค้ชเจวินจะมาเล่าให้ฟัง ข้อที่ หนึ่ง ร่างกายมีโอกาสที่จะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ยิ่งถ้าใครต้องใช้พลังงานเยอะๆในแต่ละวันเนี่ย การทำ ไอ เอฟ เนี่ยเป็นการกำหนดช่วงเวลากินและช่วงเวลาที่เราไม่กินใช่ไหมครับ ดังนั้นการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอสำหรับคนกลุ่มนี้ ข้อที่ สอง มีโอกาสที่จะเกิด yoyo effect ได้ หากวิธีการลดน้ำหนักโดยการทำ ไอ เอฟ นั้น เป็นการลดน้ำหนักแบบรวดเร็วฉับพลัน แล้วพอเรากลับไปกินแบบปกติเนี่ย ร่างกายมีการขาดสารอาหารมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย ร่างกายก็มีโอกาสที่จะเก็บพลังงานทั้งหมดเอาไปไว้ในร่างกาย และทำให้คนคนนั้นเกิดภาวะ yoyo effect หรือภาวะน้ำหนักขึ้นแบบฉับพลันได้นั่นเอง ข้อที่ สาม อาจส่งผลกับอารมณ์ กระบวนการคิดและประสิทธิภาพในการทำงาน โค้ชเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมักจะมีช่วงเวลาสำคัญในการทำงานใช่ไหมครับ อย่างเช่นช่วงเวลาที่จะต้องไปพบปะลูกค้าไป pitch งานสำคัญ หรือแม้กระทั่งการ present งานสำคัญต่างๆ ให้กับหัวหน้า ซึ่งถ้าบังเอิญว่าช่วงเวลาที่เราจะต้องทำงานสำคัญนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องอดอาหารในช่วงเวลาพอดีของการทำ ไอ เอฟ แล้วมันบังเอิญว่ามันส่งผลต่ออารมณ์ของเรา มันส่งผลต่อกระบวนการคิดของเราในขณะนั้น แล้วปรากฏว่าเราไปอารมณ์เสียใส่ลูกค้า เราไปวีนในห้องประชุมแบบนี้ มันก็อาจจะไม่ส่งผลดีกับประสิทธิภาพในการทำงานของเราถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการทำ ไอ เอฟ เนี่ยเราอาจจะต้องเลือกช่วงเวลานิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าช่วงไหนที่เราจะต้องมีการ present งานที่เยอะๆ หรือมีการพบปะลูกค้าเยอะๆ ช่วงเวลาหรือช่วง period แบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการทำ ไอ เอฟ ก็ได้นะครับ